เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนัก
การตอนกิ่งมะละกอ เป็นเทคนิคการขยายพันธุ์มะละกอที่ประหยัดค่าใช้จ่าย ในการซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพาะ กิ่งมะละกอที่ผ่านการตอนเมื่อนำมาปลูก ต้นเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ต้นเตี้ยให้ผลผลิตเร็ว และที่สำคัญยังรักษาลักษณะเดิมของแม่พันธุ์ไว้ได้ ทำสาวต้นมะละกอ โดยคัดเลือกแม่พันธุ์ดี ผลดก ตัดต้นมะละกอให้เหลือความสูงประมาณ 80 เซนติเมตร ต้นมะละกอจะแตกกิ่งใหม่ออกมาภายใน 2 เดือน กิ่งยาวประมาณ 20-25 เซนติเมตร ขั้นแรกเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น มีด ขุยมะพร้าว เชือก ถุงพลาสติกขนาดเล็ก และลิ่มไม้
มีใครคม ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
นำขุยมะพร้าวแช่น้ำให้อิ่มตัว แล้วนำบรรจุในถุงพลาสติก มัดปากถุงให้แน่น
ถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาก็
เตรียมต้นมะละกอที่จะตอน คัดเลือกกิ่งที่เหมาะสม ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป ใช้มีดกรีดจากด้านล่างตากิ่ง ขึ้นไปด้านบน ตามแนวเฉียง เป็นปากฉลาม จากนั้นใช้ลิ่มไม้ขัดไว้เพื่อปิดท่อส่งอาหาร
ผู้หญิงนะเขาชมทั่วหน้า ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
นำขุยมะพร้าวที่บรรจุในถุง ผ่าตรงกลางประกบตรงรอยเฉือน แล้วใช้เชือกมัดไว้ให้แน่น ทิ้งไว้ประมาณ 30-45 วัน รากจะงอก แล้วทำการตัดกิ่งไปปักชำต่อไป
ถ้าใครเคียงคู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
แม้ผู้หญิงเขาชมกันลั่น ถ้าใครเป็นคู่มันละกินมันฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี